สวัสดีค่ะ มาพบกับไว้นะคะ วันนี้ไว้ก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เป็นวันที่16 กันยานะคะ 2565 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่วางขายวันแรกนะคะสำหรับ iphone 14 นะคะ ไว้ก็จัดมารุ่นหนึ่งนะคะ ก็คือ iphone 14 Pro นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันในคลิปนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้จริงๆเหมือนเป็นการรีวิว 2 อย่างเนาะคือพอดีว่าไว้ได้กล้องนะคะ เป็น Nikon Z50 นะคะ พอดีว่าทาง Zoom Camera เขาให้ยืมมานะคะ ไว้ก็ลองเอามาถ่ายวันหนึ่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะคะ เป็นการ test เสียงไมค์ไปในตัวด้วยเนาะ มาดูตัวกล่องกันค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ เป็นกล่องที่ รู้กันแหละว่ามันไม่ได้มีหัวชาร์จมาให้นะคะ iPhone ประมาณนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นบอกเนาะว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะคะ iPhone 14 Pro สี Deep Purple นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยไว้ก็จัดตัวแบบเริ่มต้นมาเนาะที่เป็น 128 จิกนะคะ เพราะว่าจริงๆไม่ได้ซีเรียสไว้ซื้อเป็นแบบคลาวด์อยู่แล้ว2เทราไบต์นะคะ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าความจุมันจะต้องสูงอะไรมากนะคะสำหรับราคาทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าปีนี้เป็นปีที่เปิดราคามาโหดมาก เนื่องด้วยว่าเรื่องของค่าเงินด้วยนะคะ ที่ตอนแรกอะปีที่แล้วมันอยู่ประมาณสัก 30 บาทเนาะต่อ 1 ดอลลาร์นะ แต่ตอนนี้ก็คือ 36 37 บาทแล้วนะคะ มันก็เลยแพงขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆมันเปิดตัวราคาเท่าเดิมนะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย แกะด้านล่างด้วยนะคะ ล่าง ในกล้องไม่รู้ว่าเห็นชัดไหม นี่คือสีม่วง นี่คือสีม่วง <laughs> คือถ้ามองด้วยตา ไอ้ตรงที่สีม่วงชัดๆอะนะ ก็คือตรงบริเวณแถวกล้อง มันจะรู้สึกว่ามันม่วงๆ แต่ว่า ถ้าสะท้อนแสงก็รู้สึกว่ามันม่วงอยู่นะ บางมุมอะมันจะเป็นเทาเลย อย่างมุมเนี้ยไว้มองด้วยตาเปล่าอะ มันจะเป็นแบบเทาๆนะคะ แต่พอเราเอียงนิดนึงอะมันจะมองเห็นว่ามันเป็นสีม่วง ก็ตามชื่อจริงๆนะคะ เป็น Deep Purple เนาะ โอเค แกะ นี่ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ <laughs> มันก็ iPhone มันก็ไม่ได้มีความต่างอะไรจากรุ่นเดิมเท่าไหร่ในเรื่องของภายนอก ขออภัยในความแบบว่ามีเงาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็พอดีตรงเซ็นทรัลเวิลด์เขาไม่มีโซนให้นั่งเลยอ่ะ ฝั่งที่เป็นแบบ ฝั่งลานนะคะ แต่เขากั้นไว้อยู่ ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีแค่นี้เนาะ จะเป็นสายนะคะ USB Type C แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น Lightning เหมือนเดิมค่ะ ลองให้ดูขนาดเนาะด้านขวานี้ก็คือ iphone 14 Pro นะคะ ขนาด 6.1 นิ้ว แต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยก็คือ iPhone XS Max ของไว้นะคะ เป็นขนาด 6.5 นิ้ว ก็จะมีความต่างกันนิดนึงเนาะ แต่ว่าก็จะเห็นว่า iPhone มันจะมีแบบ มันจะให้ทรงที่ด้านขอบด้านข้างอ่ะ มันจะแคบกว่านิดนึงนะคะ ลองดูข้างหลัง ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้รุ่น iPhone เนาะ XS Max อยู่เนี่ยความต่างของมัน เหตุผลที่ไว้ไม่เอา Pro Max เพราะว่ามือไว้ค่อนข้างเล็กเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าถือ Pro Max เนี่ยต้องเมื่อยแน่ๆเลย ขนาดถือแค่ตัวเนี้ย 6.5 นิ้วก็ยังรู้สึกว่า มันเมื่อยอยู่นะคะDynamic Island นะคะ เดี๋ยวไว้ต้องลองไปเล่นดูอีกทีหนึ่งแหละ เพราะว่าจริงๆ มันก็คงไม่ได้แตกต่างขนาดนั้น แต่ว่ามันก็คงเป็นเรื่องของ feeling ในการใช้นะคะ แต่สิ่งที่คนที่ใช้ iPhone รุ่นเก่าๆอ่ะก็อาจจะไม่ชินก็คือ เรื่องของกล้องเขานะคะ กล้องเขาค่อนข้างที่จะนูนเลย ไว้ก็ไม่เคยใช้ 13 Pro อะไรเงี้ยนะคะ มันก็ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่ เพราะว่าเวลาที่วางลงไปเนี่ย เราก็จะรู้สึกเลยว่า มันนูนขึ้นมานะคะสำหรับใครที่เปลี่ยนมารุ่นไกลๆเนาะ จริงๆในไว้เตรียมเคสมาพร้อมเลยนะคะ ก็คือสั่งเคสมาก่อนที่จะมาเอา iPhone อีก สั่งมาจาก 425 ดีกรีนะคะ น่าจะพอรู้จักกันอยู่แล้ว ไว้สั่งมา ก่อนมันก็เลยได้ส่วนลดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองมาใส่กันดูว่าใส่เข้าไปแล้วจะเป็นยังไง ยังไงไว้ทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อตัวเคสให้อีกทีนึงเนาะ นี่ใส่เข้าไปแล้วก็ดูดีนะ เป็นสีแบบใสๆไว้ไม่ค่อยชอบแบบ อะไรเยอะๆนะคะ เนี่ยมันก็จะมีความขรุขระเหมือนเป็นกันกระแทกซึ่งอันเนี้ยเขากันกระแทกได้ดีมากๆ ลองไปดูรีวิวได้นะ ก็คือเหมือนกับว่าเขวี้ยงเลยอ่ะแต่ว่าไม่ต้องเขวี้ยงตามเด้อก็เรียกว่าเป็นการทดสอบที่ดุดันมากๆนะคะ เดี๋ยวไงไว้ลองใช้ดูละกันเนาะ ซึ่งก็จะเห็นว่าบริเวณที่เป็นแบบขอบๆนะคะ มันก็จะนูนออกมาเนาะเพื่อที่จะรองรับตัวกล้องนะคะ ก็จะมีเนี่ยนูนๆออกมาทั้ง4ฝั่งเลยนะ ส่วน บริเวณของพอร์ตต่างๆ ก็ทำออกมาได้ดีนะคะ ไปจะลองเล่นกล้องให้ดูสักนิดหนึ่งละกันเนาะว่าเป็นยังไง จากที่ดูในเนี้ย มันชัดกว่า XS Max กว่าเยอะมากแหละ แล้วก็เฮ้ยสีค่อนข้างสวยนะ เดี๋ยวลองดูตอนถ่ายออกมาสิ เดี๋ยวลองมาดูโหมดที่เป็นวิดีโอกันดูนะคะ Action Mode ที่เขาเลื่องลือกัน นะเดี๋ยวลองเปิดดูนะว่าเป็นไง เฮ้ย ก็ถือว่า smooth มากเลยนะ คือมันรู้แหละว่ามีการสั่น แต่ว่ามันสั่นน้อยกว่าที่มือไว้อะ ขยับเมื่อกี้มากเลย เนี่ย คือทำได้ดีนะ รู้สึกว่าทำออกมาได้ดีมากเลยสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแกะกล่องเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่รีวิวอะไรก็เลยจะไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ เรียกว่ามาเปิดประสบการณ์ในการแกะกล่อง iPhone 14 ครั้งแรกด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้นะลองมาดูก่อนก็ได้ เพราะว่าจริงๆอ่ะลองมาเลือกสีก่อนนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้มันก็อีกนาน ถ้าเกิดว่าใครที่สั่งช้านะคะ แบบยังไม่ได้ของในช่วงนี้เนาะแต่ว่าลอง walk in ดูก็ได้นะคะ สีดำไว้ลองดูในร้านก็ค่อนข้างสวยเพราะมันดำแบบเข้มจริงๆอ่ะพอเห็นสีดำแล้วแบบน่าสนใจนะคะ จริงๆถ้าเห็นก่อนไว้อาจจะเอาสีดำก็ได้นะ แต่รู้สึกว่าสีม่วงในรอบเนี้ย เหตุผลที่เอาสีม่วงอ่ะเพราะเป็นสีที่เรียกว่ามันเป็นสีใหม่แล้วกันที่มันยังไม่เคยเปิดออกมาก็เลยจัดสีนี้มานะคะสำหรับวันนี้ไว้ก็ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย